แม่อ้อยแชร์โมเมนต์แพทริค ปวริศโผล่ให้กำลังใจเบสท์ รักษ์วนีย์ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นร้อนว่อนโซเชียลที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ณตอนนี้สำหรับประเด็นของสมรักคำสิงห์พ่อของยูทูบเบอร์นักแสดงสาวเบสท์ รักษ์วนีย์ที่ถูกเด็กสาวอายุ สิบเจ็ด ปีเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจว่าถูกอดีตนักมวยคนดังกระทำอนาจารและล่วงละเมิดทางเพศต่อมาทางด้านสมรักก็ออกมายืนยันหนักแน่นว่าไม่ได้ขืนใจสาวคนดังกล่าวโดยเกียรติของลูกผู้ชายและอดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอนพร้อมทำการแต่งตั้งทนายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายอีกทั้งยังเผยว่าตอนนี้ได้หย่ากับภรรยามาสองเดือนแล้วทางด้านแม่อ้อยสาวนีก็ได้เผยว่ายังไม่ได้อ่านข่าวแต่ไม่ขอพูดอะไรเรื่องทุกอย่างให้ไปถามอีกฝ่ายทางด้านลูกสาวก็จะมีงานวันนี้ก็อาจจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยก็ต้องรอฟังอีกทีสงสารก็แต่ลูกๆเพราะลูกทั้งสองคนดีมากๆไม่เกเรเลย ล่าสุดแม่อ้อยได้ออกมาโพสต์คลิปผ่าน ติ๊กต็อก ส่วนตัวบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่ดูแล้วน่ารักเอามากๆพร้อมระบุแคปชั่นว่ามีคนมารับที่กองถ่ายครับขอบคุณนะแพทริกโดยภายในคลิปแม่อ้อยยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแพทริกกับเบสก่อนที่จะขับรถออกไปเพื่อให้แฟนคลับได้รับชมส่วนเบสเองก็ยกมือปิดหน้าปิดตาด้านแพทริกบอกว่าเพราะว่าเบสหน้าสดพร้อมกับขออนุญาตแม่อ้อยพาเบสไปทานข้าวและแม่อ้อยก็อนุญาตเป็นที่เรียบร้อยและขอบคุณอีกฝ่ายที่มาให้กำลังใจลูกสาวอีกด้วยด้านแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างรัวๆค่ะ